สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ ใครเข้ามาแล้วก็
ใจก็ยกทางซ้ายหนึ่ง
อย่าลืมอวยพรตัวเองนะคะ ฉันสวยและรวย
เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยา
อ่าวันนี้นะคะก็มาให้คีแพงอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเดินทางสายฝอนะคะ แต่ขี้เกียจเรียนภาษาทำอย่างไรดีนะเออวันนี้มีมาให้คำตอบทุกคนนะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะนะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ
หนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกที
อ่ะใครเข้ามานะคะ เช็คเสียงให้หน่อยนะคะ เสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะคะ วันนี้ก็ อยากมาให้นะคะ ก็เลยมาไลฟ์เลยนะ ไม่ได้มาแจ้งเตือนนะ หลังจากที่ครูสอน ภาษา อ่าในกลุ่มนะคะ ก็อ่า อ่าแต่นะคะครูเป็นคนแบบไปช่วยแปลเฉยๆนะ แต่ว่ามี teacher นะ teacher เดลิกนะ ที่สอนนะครูก็ไปช่วยแปลให้นะคะนะ
มากมายช่วยบอกได้ไหมต้องทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนางมาครอง
อ่าใครมาก็นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมอวยพรตัวเองนะคะนะ
ขอเฟซไลน์ได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้ว
อ่า สวัสดีค่ะ วิในนี้ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นผู้ชมเลยนะ อ่าเข้ามาแล้วใช่ไหมนะคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหมนะ
ทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกุ้งนะ สบายดีไหมคะนะ
ใจให้กัน
อ่า
น้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor
อ่าสวัสดีค่ะ คุณบางออนบอกว่าชัดนะขอบคุณมากค่ะ เสียงชัดเนาะโอเค จะได้ไม่ห่วงเรื่องเสียงนะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์นะ <laughs> นะเออไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะนะ เดี๋ยวขอดู iPad กันนะคะ โอเคนะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะอวยพรตัวเองเนาะฉันสวยและรวยนะคะ โปรแกรมจิตตัวเองก่อนนะ <laughs> มานี่นะก็จะไล่มนให้ก่อนนะ ทำอย่างนี้นะคะคุณก็จะเห็นผล สามวันห้าวันเจ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวันเดือนหนึ่งนะคุณก็จะสวยขึ้นนะหน้าตาคุณก็จะเด็กลงนะ <laughs> เออนะ อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะโอเคอ่ะเข้ามาแล้วเดี๋ยวยังไงนะเราเริ่มกันเลยนะโอเค อ่าเริ่มกันเลยนะคะ ในการที่นะคะเราเอ่อเขาเรียกว่าอยากเดินทางสายฝอนะคะ ก็มีหลายคนนะแบบว่าขี้เกียจเรียนภาษาจังเลยนะคะ แบบว่าไปตายเอาดาบหน้าได้ไหมคะนะไปตายเอาดาบหน้าน่ากลัวมากเลยนะทุกคน ไปตายเอาดาบหน้าครูหมายถึงว่านะ หลายคนอาจจะแบบว่าภาษาคงไม่สำคัญหรอก ถ้าฉันได้ฝอเนี่ยเดี๋ยวเขาก็สอนฉันเอง หรือบางคนจะบอกว่า การที่ฉันเรียนไม่สูง ฉันก็คงไปเรียนเริ่มใหม่ ฉันปวดหัว ฉันไม่เอาอ่ะ เออ อะไรอย่างนี้มันจะมีนะ บางคนแบบว่า แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ภาษา แต่คุณก็อยากได้สามีต่างชาตินะนะ คุณก็ต้องรู้ก่อนเลยว่านะเอ้ย การสื่อสารน่ะสำคัญที่สุดนะ การที่เรา เออเขาเรียกว่า มีแฟนภาษาเดียวกันน่ะ มันง่ายใช่ไหมคะ เรายังไม่เข้าใจกันเลยนะ อันนี้ยิ่งคนละภาษานะ เราก็ต้อง เข้าใจเหมือนกับทำสิ่งใดๆก็ตามให้มันเกิดความเข้าใจแล้วก็ อยู่ด้วยกันนานที่สุดใช่ไหมคงไม่มีใครอยากแบบเอ้ยเปลี่ยนแฟนหลายหนอะไรอย่างนี้นะเหมือนฝ้ายใช่ไหมเพลงเขาก็บอกแล้วนะนะไม่ใช่ฉันเป็นคนไม่ดีฉันก็ แต่เจอเจอใครไม่ใช่ฉันใครจะอยากเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะเออนะ อ่ะครูจะมาบอกนะคะเทคนิคสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยฉันขี้เกียจเรียนภาษานะเรียนอย่างไรให้สนุกเรียนอย่างไรให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ย ภาษาน่ะมันง่ายนะสำหรับฉันไม่ยากจนเกินไปนะอ่ะ อันดับที่หนึ่งนะคุณโฟกัสสิ่งไหนนะนะทุกๆอย่างนะคะมันจะมีสอง ทางเลือกเสมอนะคะนะ ในภาษาก็เหมือนกันนะถ้าคุณโฟกัสว่ามันยากค่ะ คุณจะไม่มีวัน พูดได้ หรือ ใจคุณมันไม่เอาอะแต่ถ้าคุณคิดว่าอุ๊ยภาษาอังกฤษโอเค ถึงแม้ว่านะคุณจะคิดว่าเอ้ยภาษาอังกฤษมันไม่ง่ายมันไม่ยากแต่ฉันจะลองดูเพื่ออะไรคะเพื่อฉันเนี่ย เดินทางสายฝอและภาษาฉันเนี่ยต้องได้อ่านะคะนะ จากประสบการณ์นะคะ การที่ได้ภาษา นะคะ ในอดีตนะไม่ใช่ว่าภาษา perfect นะ ก่อนมานะคะก็ภาษา ไม่ได้เหมือนกัน เรียนมาเยอะนะคะแต่ภาษาไม่ได้ แต่นะคะ การที่พีทบอกว่าพีท พูดภาษาอังกฤษได้อ่ามันทำให้พีทน่ะได้งานได้โอกาสที่ดีเข้ามานะนะอ่านะหลายคนนะคิดบอกอุ้ยภาษาเนี่ยฉัน เอ่อไม่อยากเรียนสูงๆหรอกเพราะว่าฉันคิดว่า ฉันคงไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติอ่าบางคนก็อาจจะคิดแบบนี้นะแต่ว่านะคะพีชบอกไว้เลยนะคะถ้าคุณได้ภาษาน่ะโอกาสต่างๆมันจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน อ่าไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะคุณจะมีโอกาสที่แบบ มันมันมีโอกาสหลายอย่างถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะอันนี้พีชบอกเลยนะเมื่อคุณมองหาคุณจะมองเห็นนะให้คุณโฟกัสก่อนว่าเอ้ยภาษาเนี่ย มันยากหรือมันง่ายนะถ้ามันยากคุณก็ต้องหาต้นแบบนะอ่าอันนี้คือ จะ ปลดล็อก ตรรกะในสมองของนักเรียนด้วยของทุกคนด้วยนะสวัสดีนะคะเพื่อนใหม่เข้ามาด้วย คือหลายคนนะคิดว่ามันยาก อ่า สมองเราชอบการเปรียบเทียบถึงแม้เขาจะบอกว่าการเปรียบเทียบไม่ดีแต่สมองเราชอบการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นนะให้คุณไปหาต้นแบบถ้าคุณบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันยาก เฮ้ยแต่ทำไม คนที่เขาจบป สี่หรือคนที่เขา อ่า ไม่ได้เรียนมาเลยแต่ทำไมเขาถึงได้ภาษาอ่านะคะนะคุณก็ต้องไปดูต้นแบบนะอย่างเช่นหลายคนอย่างมาดามหลายท่านหรือว่าที่เขาให้สมญานามตัวเองว่ามาดามหรือว่าคนที่อยู่ใน TikTok หรือใน Facebook นะคะถ้าไปดูในเขาเรียกว่า ในอดีตที่ผ่านมาอ่าบางคนก็ทำไมคะก็อาจจะไม่ได้เรียนสูงหรือบางคนเรียนสูงก็ใช่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับการที่เราเรียนรู้ฝึกฝน practice นะ practice ฝึกซ้อมนะอย่างสม่ำเสมอนะคะนะ คำศัพท์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ใช้ก็ลืมแต่ถ้าเราพูดทุกวันอย่างอย่างครูเนี่ยครูก็พูดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับสามีกับลูกครูก็จะใช้คำศัพท์ที่มันเป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ หน้าที่การงานอ่ะหน้าที่การงานครูก็จะใช้คำศัพท์ที่มันเป็นแบบทางการส่งอีเมลเขียนอีเมลเงี้ยมันก็จะเป็นอีกทางทางการอีกแบบนึงนะคะนะ อ่ะแล้วทีนี้นะคะให้เราดูนะคะว่าเอ้ย ฉันเนี่ย ถามตัวเองด้วยว่าฉันจะเรียนไปเพื่ออะไรอ่า เขาเรียกว่าคำถาม เปลี่ยนชีวิตอ่านะไม่พลิกชีวิตหรอกมันดูแบบไอ้นี่ไปเป็นคำถามเปลี่ยนชีวิตว่า ในการเรียนภาษาของคุณน่ะคุณเรียนไปเพื่ออะไรอ่าคุณต้องตอบตัวเองได้ก่อนนะว่าคุณเรียนไปเพื่ออะไรมันจะมีอะไรคะมันจะมีแรง drive ให้กับเราสวัสดีค่ะพี่สานะ Good evening สวัสดีค่ะคุณณัตยานะคะนะ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยบางคนนะเรียนภาษาไม่ใช่ว่าเรียนหาสามีเรียนหาแฟนอย่างเดียว บางคน หนูอยากคุยกับลูกรู้เรื่องค่ะ ลูกเด็กสมัยนี้นะเก่งมากบางคนนะบอกว่าฉันเรียนฉันจะไปสอนลูกอะคุณขาไม่ต้องค่ะเด็กสมัยนี้นะเขาไปโรงเรียนเขาพูดแบบชุบชุบ ครูไม่ได้เห็นแค่คนเดียวนะเด็กสมัยนี้นะแบบ ยิ่งเป็นลูกครึ่งนะโอ้ยิ่ง โอ้นะเราไปนี่เราไม่ต้องพูดไทยกับกับเขาเลยนะเด็กสองสามขวบเนี่ยอย่างโครงการบ้านครูน่ะเป็นลูกครึ่งเกือบทั้งหมดหรือไม่ลูกครึ่งนะคะในโรงเรียนเขาก็ส่วนมากเขาจะพูดอ่าถ้าเป็นโรงเรียนที่แบบว่า อินเตอร์หน่อยหรืออะไรเขาก็จะ ทั้งในโรงเรียนเขาก็จะไม่พูดไทยเขาจะพูดอังกฤษกันนะอ่าแล้วทีนี้นะเด็กๆเขาก็พูดปรือละนะเพราะว่าคุณแม่บางคนนะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ จะเรียนเพื่อไปสอนลูกนะแต่ว่าบางคนนะไม่ใช่แค่นั้น ออยากเรียนเพื่ออยากอยากรู้ว่าลูกเรียนอะไรฉันจะได้รู้เรื่องเหมือนลูกเวลาลูกพูดมาฉันจะได้รู้เรื่องเออนะคะมันก็มีเหมือนกันนะคะนะ อ่ะและนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือนะบางคน เรียนเพื่อ มีความมั่นใจในตัวเองฝึกกล้าพูดกล้าคุยเพื่อโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตเพื่อหนึ่งอ่ะ ได้ไปทำงานต่างประเทศอ่าเวลาไปสัมภาษณ์อะไรเขาก็จะเผื่อเขาสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษคุณก็จะแบบเออได้งานนะไปทำงานต่างประเทศนะหรือบางคนก็ มีโอกาสทำงานที่ไทยแต่เป็นบริษัทโรงงานที่ทำงานกับต่างชาติอ่ะ งานประเภทนี้นะจะได้เงินเดือนสูงนะเงินเดือนสูงสวัสดิการดีเพราะฉะนั้นนะการที่เราได้ภาษาเราก็จะได้เปรียบอ่ะถึงไม่เก่งไม่เป็นไร มันมันพัฒนาได้อ่ะถึงเราไม่เก่งไม่เป็นไรพัฒนาได้นะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ภาษาเราจะได้เปรียบคนอื่นนะนะคะนะ อ่ะต่อมานะคะอ่ะอย่างเรื่องเอ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องได้ภาษาแล้วหาแฟนใช่ไหมคะอ่ะยัง ยังเรียนเพื่อให้เข้าใจลูกนะไม่ใช่ว่าไปสอนลูกนะสมัยนี้นะเรียนเพื่อเข้าใจลูกนะนะอ่ะแล้วก็อันที่สามก็คือ อ่าได้โอกาสได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติอ่านะคะนะอ่าต่อมาอันดับสี่ก็คือนะคะ การที่เรานะเป็นแม่ค้าแม่ขายเออนะหลายคนนะอยู่พัทยาหรืออยู่ภูเก็ตหรืออยู่เมืองท่องเที่ยวอ่าไม่เพียงแค่สาวออฟฟิศอย่างเดียวนะทุกคน เวลาเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องรู้อย่างเข้ามาซื้ออะไรสักอย่างอ่ะในในร้านขายของนะ how much อ่ะ คุณก็ต้องตอบได้โอ้ สองร้อย บาท สองร้อย บาทค่ะอ่ะเขาบอกว่า can you discount นะเธอสามารถลดให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะถ้าคุณบอกว่าโอเค หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอ่ะ โอเค no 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 เขาก็จะถามลงมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ can or not เวลาเขาต่อราคาเขาก็ไม่พูดคำเออนี่เขาก็พูดเร็วๆเงี้ย เขาบอกร้อยห้าสิบบาทขาดตัวขายไหมไม่ขายเขาก็ไปเงี้ยคุณก็ต้อง เอ้ยมันจะซื้อฉันฉัน ยอมขายไหมอะไรเงี้ยอ่ะคุณก็ต้องอ่ะโอเค หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคุณก็ขายได้ขายนะอ่ะอย่างแม่ค้าแม่ขายในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะอ่าหรือนะคะในภาคบริการอ่ะในภาคบริการคืออะไรคะอ่าในร้านอาหารอ่านะคะเวลาที่เรา อ่า โอ้ในร้านอาหารก็มีหลายตำแหน่งนะทุกคนผู้จัดการอ่ะพนักงานเสิร์ฟพนักงานต้อนรับอ่าอะไรต่างๆก็ต้อง รู้ภาษาอังกฤษถ้าคุณอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะนะ แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดอะไรที่แบบไม่ได้ใช้ภาษาอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่พีชหมายถึงว่าการที่เราได้ภาษาเราจะได้เปรียบเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรเราหลายๆอย่างนะคะนะอ่ะแล้วก็ภาคบริการมีอะไรอีกอ่ะงานโรงแรมอ่ะงานโรงแรมก็นะเป็น reception หรือมันก็มีหลายตำแหน่งนะ reception ผู้จัดการอะไรหลายๆอย่างนะ แล้วทีนี้นะ reception มีอะไรมาเล่าให้ฟังเอ้ยนะ ตัวครูเองนะมีเพื่อนทำงาน reception เชื่อไหมครูไปนั่งเลิกเลิกงานตอนนั้นออฟฟิศครูเลิกงานประมาณครูไม่แน่ใจว่าห้าโมงครึ่งหรือหกโมงนะ ครูก็ เอา ตอนนั้นครู ขายของขายตรงยี่ห้อหนึ่งอ่ะแล้วครูไปส่งคลอโรฟิลกับเขาพวกคลอโรฟิลคอลลาเจนอะไรเงี้ยครูก็ไปนั่งนั่งอยู่อย่างนี้แหละนั่งอยู่ที่ล็อบบี้เพราะว่าเขาเป็น reception อุ้ยนักเรียน มีผู้ชายมาคุยขอเบอร์ครูไม่ใช่หนึ่งคนนะสองคนนะแล้วมองแบบโอ้ยหยาดเยิ้มครูก็บอกว่าโอ้โหมีหน้าล่ะสาวๆที่ทำงานโรงแรมอ่ะเขา ได้ฝอกันเพราะอย่างนี้นี่เองเออเพราะว่า นักท่องเที่ยวเขาเหล่สาวๆเออเขาเหล่สาวๆพวก reception หรือแม้กระทั่งแม่บ้านเองอ่ะพี่เคยยกตัวอย่างให้แล้วเนาะถ้าใครแบบเคยติดตามกันมาเนาะมีแม่บ้านคนหนึ่งนะคะได้สามีซึ่งสามีตอนนี้ก็ ดูแลนะคะซื้อบ้านซื้อรถให้จากคนที่แบบเป็นแม่บ้านซึ่งแลดูจะแบบ เหมือนกับชีวิตธรรมดามากอู้แต่พอเขาได้สามีต่างชาตินะชีวิตเปลี่ยนมีลูกสาวสองคนนะก็มีเงินส่งเสียลูกสาวให้เรียน เรียนเขาเรียกว่า เรียนใน university เนาะอะไรนะมหาวิทยาลัยอ่านะ เขาก็ส่งลูกเรียนสองสองคนนะสองลูกสาวนะน่ารักมากสวยนะ และทีนี้นะคะเขาก็ เปลี่ยนชีวิตนะจากที่ไม่มีอะไรเลยเขาก็ เป็นขับรถโก้หรูเลยนะคะไม่ได้ขับรถ ธรรมดาขับรถ เอช อาร์ วี นะเออเขาก็ขับ แล้วเราก็มองเห็นอุ้ยจากคนชีวิตธรรมดานะเราไม่รู้เลยว่าเอ้ยเราจะไปเจอ เราทำงาน อะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราได้ภาษาพูดเป็นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเจอ ผู้ชายหรือ มีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเราเออซึ่งเราไม่รู้เลยนะแต่ถ้าเราพูดไม่เป็นแล้วเขาก็แบบมันมันก็ต้องใช้เวลาที่ศึกษากันอีกนานกว่าที่จะเข้าใจกันนะฮะนะแต่ถ้าเราได้เปรียบเราพูด เริ่มรู้เรื่องเป็นละอาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้แล้วประมาณอ่ะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามมาก็ตอบได้ถึงแม้มันจะไม่แบบ full grammar ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าการสื่อสารอย่างที่ครูหลายๆคนเขาบอกนะเวลาที่สื่อสารกันเราเน้นที่ความเข้าใจกันนะฮะนะเพราะฉะนั้นนะเราก็ พูด อ่าเพื่อความเข้าใจกันนะ อ่าสวัสดีค่ะเป้าหมายชัดเจนขอบคุณพี่สานะช็อตโน้ตให้เพื่อนด้วยอ่าสวัสดีคุณไผ่สวัสดีคุณธัญญาธัญพัฒน์นะคะนะอ่ะ ต่อมาอ่ะภาคบริการที่ไหนอีกอ่ะเมื่อกี้งานร้านอาหารงานต่างๆเนาะแล้วก็งานโรงแรมแล้วก็งานนวด <laughs> นะ งานนวดนะนะงานนวดก็ต้องเก่งภาษานะอย่างเขามาเอออะไรคะ foot massage oil massage Thai massage นะ how much อ่ะก็บอกได้นะ one hour เท่าไหร่ two hundred three hundred บาทนะนะ ถ้าเขาถูกใจมันก็มีนะอย่างคนที่เป็นแบบทำงานหมอนวดนะถ้าเขาแบบ หนุ่มถ้าเขาบอกอุ๊ย เธอฉันชอบเธอเขาก็จะชวนไปเดทนะชวนไปทานข้าวก็มีนะนะในภาคของคนที่ทำงานบริการนะหลายคนก็เจอกันหลายคนก็อาจจะเจอกันในเขาเรียกว่า ในร้านอาหารในอะไรอู้มันมันหลายที่นะอย่างที่บอกนะอย่างที่ถ้าเราจะเจอหนุ่ม เจอฝรั่งเจอต่างชาติเราก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มีต่างชาติใช่ไหมคะอ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่พลาดไม่ได้เลยก็คือถ้าเราได้ภาษาใช่ไหมคะอ่ะ เวลาเราหาหนุ่มในเว็บไซต์อ่านะนะ หาทุกทุกที่และอ่ะอย่าลืมอีกที่หนึ่งอ่าในเว็บไซต์นะนะการที่เราได้ภาษานะของครูน่ะเคยเคยมีนักเรียนนะคะนักเรียนบอกว่าครูคะ หนูยังไม่ได้ภาษาเลยแต่แต่ฝอน่ะเขาอยากเห็นหน้าหนูมากเลยอ่ะแต่ว่า เวลาเขาโทรมาหนูก็ได้แต่ยิ้มนะนักเรียนบอกหนูก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็เล่นตลกให้เขาดูอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่านะเขาก็คุยหลายคนมากเลยนะเขาก็บอกว่าหนูมีปัญหาค่ะหนู เขาเรียกว่า หนูจำคำศัพท์ไม่ได้หนูจะทำยังไงดีนะคะนะอ่ะสำหรับใครนะคะที่แบบจำคำศัพท์ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะเรานะคะต้องเน้นเขาเรียกว่า เน้น ในการที่ เอาคำที่เป็นคำแบบ คำสำเร็จรูป นะเราต้องจำคำที่เป็นสำเร็จรูปนะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไปแต่งเองอุ้ยกว่าจะจับมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะเรางงเองนะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง อ่าเขาเรียกว่าถ้าอยู่ในกลุ่มตามหาคู่ต่างชาติด้วยนะคะจะมีอ่าเขาเรียกว่า สอนอ่า อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบนะสามารถไปเรียนฟรีย้อนหลังนะในนั้นก็จะเป็นคำพูดที่เป็นอ่า สำเร็จรูปมาให้แล้วนะคะก็นะคะสามารถ input เข้าแล้วก็ output input เข้าไปแล้วก็ output พูดออกมานะนะได้เลยนะคะนะและก็นะคะ บางคนนะนะก็อาจจะแบบว่ามันก็ต้องใช้เวลานะทุกคนเราก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาที่สามของเรานะแต่ว่าดีกว่าไหมเราเริ่มวันนี้นะเราเริ่มเราอย่าคิดว่ามันเป็นภาระยุ่งยากกับตัวเราเพราะว่า เราได้ภาษาเราได้เปรียบทุกคนแน่นะให้คุณน่ะเก่งภาษาจนวันหนึ่งมี ฝรั่งต่างชาติมาบอกว่า ฉันไม่อยากให้เธอรู้ภาษาเลย <laughs> นะให้เขามาพูดคำนี้กับคุณนะเออนะ โอเคไหมนะอ่ะสำหรับใครนะคะบอกว่าครูขาหนูเขาเรียกว่า อ่าหนูก็อยากเรียนนะแต่หนูจะไปเรียนที่ไหนดีอ่าเดี๋ยวนะครูหาก่อนว่าครูไอ้นี่หรือเปล่าอ๋อโอเคมีมีอ่ะ ในนี้นะคะอ่าเดี๋ยวครูขึ้นบอร์ดให้ทุกคนนะ เผื่อว่าใครบอกว่าครูขาหนูไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนนะนะก็ให้นักเรียนนะสามารถเข้าไปเรียนในนี้ได้นะคะนะในนี้นะคะมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวครูบอกเล่าให้ฟังก่อนนะคะเพราะว่าครูบอกเลยนะคะว่าคอร์สเนี้ยที่ทำมานะกับมาดามวิชนันนะคะมาดามล้านวิวใน TikTok นะทีมมาดามบ้านๆก็คือตั้งใจให้มากเลยนะในคอร์สนี้ก็คือ ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรมากมายเลยนะคะให้ด้วยใจจริงแล้วก็ทีแรกนะคะเราเปิดกัน Early Bird หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะนะเออแต่ตอนนี้นะคะเราคิดว่าอืมนักเรียนนะคะก็เขาเรียกว่ามีผลลัพธ์อ่าเราก็เลยอยากนะคะอัพราคาขึ้นนะแต่มาดามวิชนันบอกอู้ราคานี้นะยังไปได้อีกแต่นะคะไม่ขึ้นนะ จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าจนกว่าจะสิ้นปีอ่านะคะนะเพื่ออะไรคะเพื่อยุคโควิดคุณจะได้ เรียนแล้วก็อยู่บ้านเรียนนะเรียนรู้ไปนะคะถ้าใครจบ สามสิบ อี พี แล้วก็ congratulations นะยินดีด้วยนะนะแต่ถ้าใครแบบเอ้ยหนูกำลังเริ่มเรียนค่ะก็ไม่เป็นไรนะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะมันยังเรียนวนได้ตลอดชีพและที่สำคัญนะคะในนี้อ่าเราก็จะมีคำศัพท์ต่างๆนะสำหรับใครที่แบบว่าหนูยังไม่เป็นเลยหนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะก็มีตั้งแต่เริ่มต้นนะนะตั้งแต่วันเดือนปีจำนวนจำนวนเงินนะคะเรื่องเวลาอ่ะแล้วก็เรื่องการอ่า ไปร้านอาหารอ่ะแพ้อาหารอะไรพูดกับเขาอย่างไรนะมาดามวิชนันก็สอนไว้นะแล้วก็ โอ้เรื่องต่างๆนะไม่เพียงแค่สอนภาษาเท่านั้นยังนะสอนเทคนิคต่างๆให้ด้วยนะอ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะครูปุกกี้สวัสดีค่ะพี่เหมียวนะคะนะ นะในนี้นะคะบอกเลยว่าสุดคุ้มมาก สามสิบ อี พี นะถ้าใครแบบยังไม่ลงนะ บอกเลยนะว่าครูพีชกับมาดามวิชนันเราทำมาคอร์สนี้แบบพิเศษให้กับสาวๆสายฝอเลยนะคะนะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะะจนถึงสิ้นปีนะให้เลยนะยุคโควิดให้คุณไปเรียนนะ เรียนรู้แล้วก็เรายังมีกลุ่มไลน์ให้อีกนะกลุ่มไลน์ตอนนี้นะทุกคนมีเขาเรียกว่า มี teacher Derek นะคะคนอังกฤษนะนะเป็นชาวอังกฤษนะคะนะซึ่งมาสอนในไลน์กลุ่มของเราด้วยอ่าจะมีสอนในทุกเย็นนะคะสามารถเข้าเรียนได้ในแอป Zoom นะถ้าใครสนใจก็นะคะบอกทักในข้อความมาดามได้นะว่าเอ้ย ครูขา <laughs> สับสนตัวเองนะมาดามหรือครูดีนะอ่ะครูขาหนูอยากเข้ากลุ่มไลน์ด้วยอ่ะหนูอยากเรียนกับ teacher นะก็สามารถทักเข้าไปได้เลยแต่ครูนะอยากให้นักเรียนเขาเรียกว่าเรียนควบคู่กันไปนะกับคอร์สสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเพราะว่าครูบอกเลยว่า คือมันสนุกนะครูสอนเองก็สนุกแล้วก็นักเรียนในนี้ก็มีหลายหลายคนมากเลยนะที่ลงคอร์สแล้วนะ อย่างพี่เหมียวบอกได้ความรู้มากสนุกสนานนะได้เทคนิคต่างๆที่มาดาม มาดามวิชนันนะมาดามบ้านๆได้ มาแนะนำให้ด้วยนะนะอืม โอเคนะอ่ะวันนี้ก็นะคะ เอามาฝากทุกคนนะเกี่ยวกับใครที่แบบว่ายังรู้สึกขี้เกียจไม่อยากเรียนภาษานะนะก็อยากให้ทุกคนนะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเราเริ่มเขาเรียกว่า ไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะสักวันหนึ่งนะคุณจะได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยต่างชาติพูดมาคุณตอบกลับได้ทันทีเลยโดยที่คุณไม่ต้องไป translate หรือแบบว่าแปลภาษาอะไรอย่างนี้เลยนะครูก็ครูกับทีมมาดามบ้านๆทุกคนนะคะอยากให้นักเรียนน่ะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมีคู่รักที่ดีนะคะที่สามารถดูแลแล้วก็ take care เราได้แล้วก็อยู่เขาเรียกว่า long relation เนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าประสบความสำเร็จนะเกี่ยวกับภาษาด้วยนะเกี่ยวกับ ด้านภาษาเกี่ยวกับเนื้อคู่ด้วยนะคะก็จะได้เขาเรียกว่าแมทช์กันไปเลยนะนะโอเคสำหรับใครที่อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะได้รับสิ่งดีๆใหม่ๆคุณก็อย่าลืมเรื่องภาษานะเพราะว่าภาษาเนี่ยพีชว่ามันสำคัญมากเลยนะโอเคอ่ะสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับฟังข้อคิดต่างๆแล้วก็ ใน สำหรับวันนี้นะพีชก็ให้เนี่ยแหละคอร์ส ภาษาอังกฤษสไตล์สายฝอให้กับนักเรียนใหม่นะที่ใครยังไม่ลงก็ไปลงเลยเนาะคอร์สแบบที่สุดแห่งปีเออนะคะนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ thank you so much นะ for watching แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันครั้งหน้านะคะทุกคน see you next time bye.